วิธีจัดการสต็อกสินค้า ใน Line MyShop 2021 สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับผมตุ๊กพิรมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับก็ในวิดีโอนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการจัดการสต็อกนะครับให้กับสินค้าของเรานะครับซึ่งในวิดีโอเดียวเนี่ยผมสอนวิธีการเพิ่มไปแล้ว นะครับทีนี้ก็จะมาจัดการสต็อกกัน นะครับแต่ก่อนจะไปเริ่ม ถึงวิธีการก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับโอเคเรามาดูวิธีการจัดการสต็อกกันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มี ร้านค้าก็ไปเปิดดูร้านค้าได้นะครับวิธีการสมัครเปิดร้านค้าผมสอนเอาไว้แล้วนะครับจะอยู่ที่มุมขวามือตรงนี้นะครับมาไหม เนี่ยมุมขวามือตรงนี้นะครับก็ไปดูวิธีการเปิดเอา นะครับเสร็จแล้วมาดูที่การจัดการร้านค้านะครับการจัดการสต็อกนะครับก็คือตรงนี้มันจะมีขึ้นมาเราก็ติ๊กเข้าไปครับการจัดการสต็อกครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับให้เราคลิกที่สินค้าคลิกเลย พอเราคลิกเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็จะบวกขึ้นมา ว่าเราจะบวกเท่าไหร่หรือลบเท่าไหร่สมมุติว่าเราจะใส่เพิ่ม ของเดิมเรามีอยู่50ถูกต้องไหมครับของเดิมเรามีอยู่50เราต้องการที่จะ ลดลงนะเพราะว่ามียอดขายไปก็จะเหลือแค่40อย่างเงี้ยเราก็กด ลบนะครับมาไหม อีกทีนึงกดลดนะครับ นะลดเห็นไหม นะครับแล้วก็ลด ปุ๊บ แล้วก็บันทึกนะครับ เห็นไหมมันจะเหลือเท่านี้เห็นไหมอีกทีนึงนะครับกด แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ก่อนคลิกที่สมมุติว่าเราต้องการลบใช่ไหมก็กด ลบ10ลบ10อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับมันก็จะเหลือ30เห็นไหม ก็กดป๊าบลงไปนะฮะมันก็จะลดลง เวลาเราต้องการจะเพิ่มนะครับสมมติว่าเราต้องการจะเพิ่มก็มากดที่เพิ่มให้มันเป็นสีดำแบบนี้ นะครับแล้วก็เพิ่มไปสมมติว่าเพิ่มต้องการเพิ่มอีก20เพื่อให้เต็ม50นะเต็ม50ก็กดบันทึกนะครับแบบนี้ เห็นไหมไม่ยากนะครับวิธีการลบการเพิ่มของสต็อกเนี่ยมันก็จะง่าย หรือว่าเราจะมาแก้ไขจากตรงรายชื่อสินค้าตรงนี้ก็ได้ นะครับเนี่ยแล้วเราก็มาแก้ไขเอาจากตรงนี้เอานะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ได้แต่ว่า ก็ตรงนี้ ในระบบของการจัดการสต็อกนี้มันจะง่ายกว่าเพราะว่าเราสามารถมาดูข้อมูลของสินค้าได้ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเนี่ย เราคลิกตรงไหนก็ได้นะเนี่ยคลิกตรงไหนมันก็จะขึ้นมาหมดเพราะว่ามันใช้ cursor จับแบบยาวแบบนี้ทั้งหมดเลย แบบยาวแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคไหมโอเคไหมนะครับก็ ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับทีนี้มีหลายคนอยากจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเอาไปโชว์ที่หน้าร้านเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองคลิกดูที่ หน้าร้านนะคลิกเปิดที่หน้าร้าน นี่ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าร้านของเรา ก็จะมีสินค้าเพิ่มขึ้นมา 1 ตัวแบบนี้ มี 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว มันก็ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแชร์ออกไปให้เพื่อนดูได้อะไรได้ เข้าระบบบริหารจัดการต่างๆ ซึ่งเดี๋ยววิธีการเข้าระบบตรงนี้เนี่ย ผมจะมาสอนอีกที่หนึ่งนะครับว่าทำยังไงนะครับทำยังไง แบ่งแยกออกไปเป็นส่วนๆจะได้ง่ายต่อการดูนะครับ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการสต็อกสินค้าของเราใน Line MyShop ปี 2021 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมียอดขายกันแบบปังๆรัวๆกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับ คนละ 1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ ใครกด Subscribe ขอให้ปีนี้เป็นปีทองยอดวิ่งมารัวๆๆกันทั่วหน้าทุกคน แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ